เคยสงสัยไหมว่าเรามาถึงจุดนี้ได้อย่างไร จุดที่มนุษย์สามารถสร้างยานอวกาศไปดาวอังคาร รักษาโรคร้าย หรือแม้แต่พูดคุยข้ามทวีปได้ในพริบตา ทั้งหมดนี้ไม่ได้เกิดขึ้นในชั่วข้ามคืน แต่มันคือการเดินทางอันยาวนานของความอยากรู้ ความพยายาม และการค้นพบที่ไม่สิ้นสุด นี่คือเรื่องราวของประวัติศาสตร์วิทยาศาสตร์ การเดินทางของความคิดที่เปลี่ยนแปลงโลกของเราตลอดกาล มาร่วมดำดิ่งไปกับการผจญภัยทางปัญญา ตั้งแต่อารยธรรมโบราณที่เริ่มต้นตั้งคำถามกับธรรมชาติ สู่ยุคทองแห่งการค้นพบที่พลิกโฉมความเข้าใจของเรา และก้าวสู่ยุคแห่งนวัตกรรมที่ไม่เคยหยุดนิ่ง ในยุคแรกๆ มนุษย์เริ่มสังเกตปรากฏการณ์รอบตัว เรามองดูดวงอาทิตย์ ดวงจันทร์ และดวงดาว จดจำรูปแบบการขึ้นลงของน้ำ และเรียนรู้จากพืชพันธุ์สองอารยธรรมแรกที่เป็นเสาหลักแห่งความรู้คือ เมโสโปเตเมีย และอียิปต์โบราณ ชาวเมโสโปเตเมียเก่งกาจด้านคณิตศาสตร์และดาราศาสตร์ พวกเขารู้จักระบบตัวเลขฐาน 60 ที่ยังคงใช้ในการนับเวลาจนถึงทุกวันนี้ และยังสามารถพยากรณ์การเกิดสุริยุปราคาได้ด้วย ส่วนชาวอียิปต์ พวกเขาคือปรมาจารย์ด้านสถาปัตยกรรม การสร้างพีระมิดที่ยิ่งใหญ่แสดงให้เห็นถึงความเข้าใจในเรขาคณิตและดาราศาสตร์อันลึกซึ้ง ไม่เพียงเท่านั้น พวกเขายังมีความรู้ด้านการแพทย์ที่น่าทึ่ง มีการผ่าตัดรักษาโรค และรู้จักใช้สมุนไพรต่างๆ แต่เมื่อพูดถึงการวางรากฐานความคิดทางวิทยาศาสตร์ที่แท้จริง เราต้องย้อนกลับไปที่กรีกโบราณ นักปราชญ์อย่างเทลีสะพยายามอธิบายธรรมชาติโดยไม่พึ่งเทพเจ้า พีทาโกรัส ค้นพบความสัมพันธ์ระหว่างตัวเลขกับดนตรี และแน่นอนอริสโตเติลผู้ซึ่งมีอิทธิพลต่อความคิดทางวิทยาศาสตร์ไปอีกนับพันปี เขาจัดหมวดหมู่สิ่งมีชีวิต ศึกษาฟิสิกส์ ดาราศาสตร์ และตรรกศาสตร์ ถึงแม้บางทฤษฎีของเขาจะผิดพลาดไปบ้าง แต่เขาก็สอนให้เราใช้เหตุผลและสังเกตสิ่งรอบตัว ขณะที่ฝั่งตะวันตกกำลังรุ่งเรือง ฝั่งตะวันออกก็ไม่ได้น้อยหน้า จีน และอินเดีย ก็เป็นแหล่งรวมวิทยาการสำคัญ จีนมอบสิ่งประดิษฐ์อย่างกระดาษดินปืน และเข็มทิศที่เปลี่ยนแปลงโลกการสื่อสาร การรบ และการสำรวจ ส่วนอินเดียก็ให้ของขวัญล้ำค่าแก่โลกนั่นคือ แนวคิดเรื่องศูนย์เลขศูนย์ซึ่งเป็นรากฐานสำคัญของคณิตศาสตร์สมัยใหม่ เมื่อจักรวรรดิโรมันล่มสลาย ยุโรปก็เข้าสู่ช่วงเวลาที่เรียกกันว่ายุคมืด แต่ในขณะนั้นเอง โลกอิสลามกลับเบ่งบานกลายเป็นศูนย์กลางแห่งปัญญาและวิทยาการ นักวิชาการมุสลิมแปลงานของชาวกรีกและโรมัน และต่อยอดความรู้เหล่านั้นอย่างไม่หยุดยั้ง พวกเขาคือผู้บุกเบิกในหลายสาขา อันราซี เป็นนักเคมีและแพทย์ผู้ยิ่งใหญ่ที่เขียนตำราแพทย์มากมาย อัลควาริซมี ผู้ให้กำเนิดแนวคิดอัลกอริทึมที่เป็นพื้นฐานของคอมพิวเตอร์ในปัจจุบัน และพวกเขาพัฒนาดาราศาสตร์ คณิตศาสตร์ และการแพทย์ให้ก้าวหน้าไปไกล ความรู้จากโลกอิสลามค่อยๆ หลั่งไหลเข้าสู่ยุโรปผ่านสเปนและสงครามครูเสดทำให้เกิดการฟื้นฟูวิทยาการ หรือที่เรียกว่ายุคฟื้นฟูศิลปวิทยา Renaissance ผู้คนเริ่มกลับมาสนใจการศึกษา สังเกตการณ์และตั้งคำถามกับโลกใบนี้อีกครั้ง แล้วจุดเปลี่ยนครั้งสำคัญก็มาถึงนั่นคือ การปฏิวัติวิทยาศาสตร์ Scientific Revolution ผู้คนเริ่มใช้การสังเกต การทดลอง และเหตุผลมากกว่าความเชื่อเก่าๆนิโคลา โคเปอร์นิคัส เสนอว่าโลกไม่ได้เป็นศูนย์กลางของจักรวาล แต่เป็นดวงอาทิตย์ต่างหาก กาลิเลโอ กาลิเลอี ผู้ใช้กล้องโทรทรรศน์ส่องดูดวงดาว และยืนยันแนวคิดของโคเปอร์นิคัส เขาถูกคุมขังเพราะท้าทายความเชื่อในยุคนั้น แต่ความจริงก็คือความจริง และแน่นอน เซอร์ไอแซค นิวตัน ผู้เป็นอัจฉริยะ เขาค้นพบกฎแรงโน้มถ่วงสากล และกฎการเคลื่อนที่ที่อธิบายว่าทำไมแอปเปิลถึงตกลงมา และทำไมดวงจันทร์ถึงโคจรรอบโลก นิวตันวางรากฐานของฟิสิกส์คลาสสิกที่ยังคงเป็นจริงอยู่ในชีวิตประจำวันของเรา เมื่อแสงแห่งการปฏิวัติวิทยาศาสตร์สาดส่อง โลกก็เข้าสู่ ยุคแห่งการรู้แจ้ง Enlightenment ผู้คนเชื่อมั่นในเหตุผลสติปัญญา และเสรีภาพในการแสวงหาความรู้ มันเป็นยุคที่วิทยาศาสตร์เริ่มเข้าถึงผู้คนทั่วไปมากขึ้น และไม่ได้จำกัดอยู่แค่ในหมู่นักวิชาการอีกต่อไป การค้นพบทางวิทยาศาสตร์เริ่มถูกนำไปประยุกต์ใช้ในชีวิตจริง และนั่นนำไปสู่การปฏิวัติอุตสาหกรรม การประดิษฐ์เครื่องจักรไอน้ำโดยเจมส์วัตต์ เปลี่ยนโฉมหน้าการผลิต การคมนาคม และชีวิตประจำวันของผู้คนอย่างสิ้นเชิง เมืองขยายตัว โรงงานเกิดขึ้น การเดินทางรวดเร็วขึ้น ในศตวรรษที่ 18-19 วิทยาศาสตร์เริ่มแยกสาขาชัดเจนขึ้น อองตวน ลาโวซิเอ ถูกยกย่องให้เป็นบิดาแห่งเคมีสมัยใหม่ โดยการอธิบายว่าการเผาไม่เกิดจากออกซิเจน ไม่ใช่ธาตุสมมติจอห์น ดาลตัน เสนอทฤษฎีอะตอมที่ว่าสสารประกอบด้วยอนุภาคเล็กๆ ที่ไม่สามารถแบ่งแยกได้ และในด้านชีววิทยาชาร์ล ดาร์วินได้เสนอ ทฤษฎีวิวัฒนาการโดยการคัดเลือกโดยธรรมชาติ ที่อธิบายว่าสิ่งมีชีวิตมีการเปลี่ยนแปลงและปรับตัวตามสภาพแวดล้อม ทำให้เราเข้าใจที่มาของความหลากหลายทางชีวภาพบนโลกใบนี้ ส่วนในฟิสิกส์ เจมส์ คลัร์ก แม็กเวล รวมเอาไฟฟ้าและแม่เหล็กเข้าด้วยกัน และค้นพบว่าแสงก็คือคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้า ทำให้เกิดความเข้าใจใหม่เกี่ยวกับธรรมชาติของแสงและพลังงาน นำไปสู่การประดิษฐ์หลอดไฟ วิทยุ และโทรเลข เข้าสู่ศตวรรษที่ 20 วิทยาศาสตร์ได้ก้าวกระโดดไปอีกขั้น และท้าทายความเข้าใจเดิมๆ ของเราอัลเบิร์ต ไอน์สไตน์ กับทฤษฎีสัมพัทธภาพ ที่บอกเราว่าเวลาและอวกาศไม่ได้คงที่ แต่เป็นสิ่งสัมพัทธ์และพลังงานสามารถเปลี่ยนเป็นมวลได้ด้วยสมการอันโด่งดัง E เท่ากับ mc2 ในขณะที่ทฤษฎีควอนตัมเปิดเผยโลกของอนุภาคเล็กๆ ที่แปลกประหลาด และควบคุมธรรมชาติของอะตอมและโมเลกุล ซึ่งเป็นรากฐานของเทคโนโลยีอิเล็กทรอนิกส์ทั้งหมดที่เราใช้ในปัจจุบัน ด้านชีววิทยา การค้นพบโครงสร้าง DNA โดยเจมส์ วัตสัน และฟรานซิส คริก พร้อมหลักฐานจากโรซาลิน แฟรงคลินะ ได้ไขความลับของรหัสพันธุกรรม นำไปสู่ความเข้าใจเรื่องยีน โรคภัยไข้เจ็บ และเทคโนโลยีการตัดต่อยีนที่ปฏิวัติการแพทย์และการเกษตร และแน่นอนเราคงพูดถึงวิทยาศาสตร์สมัยใหม่ไม่ได้ ถ้าไม่มีการพัฒนาของคอมพิวเตอร์ และเทคโนโลยีดิจิทัล ที่เชื่อมโยงโลกใบนี้เข้าด้วยกัน และทำให้การค้นคว้าวิจัยรวดเร็ว และมีประสิทธิภาพอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อน ในศตวรรษที่ 21 วิทยาศาสตร์ยังคงก้าวหน้าอย่างไม่หยุดยั้ง เรากำลังสำรวจอวกาศลึกขึ้น ค้นหาคำตอบเรื่องสิ่งมีชีวิตนอกโลก พัฒนาปัญญาประดิษฐ์ที่ใกล้เคียงกับสมองมนุษย์ สร้างวัสดุใหม่ๆ ด้วยนาโนเทคโนโลยี และพยายามทำความเข้าใจสมองมนุษย์ให้ลึกซึ้งยิ่งขึ้น ประวัติศาสตร์วิทยาศาสตร์ไม่ได้เป็นแค่เรื่องราวของนักวิทยาศาสตร์ผู้ยิ่งใหญ่ หรือการค้นพบครั้งสำคัญ แต่มันคือเรื่องราวของความอยากรู้ที่ไม่สิ้นสุดของมนุษย์ การตั้งคำถาม การสังเกต การทดลอง และการเรียนรู้จากความผิดพลาด วิทยาศาสตร์ได้เปลี่ยนโลกของเราจากสังคมเกษตรกรรมสู่สังคมแห่งข้อมูล เปลี่ยนความเชื่อสู่เหตุผล และนำพาเราจากถ้ำสู่ดาวอังคาร แต่นี่เป็นเพียงจุดเริ่มต้นเท่านั้น อนาคตของวิทยาศาสตร์ยังคงเป็นปริศนาที่รอการไข ทุกๆการค้นพบใหม่ๆ จะนำไปสู่คำถามใหม่ๆ ที่ท้าทายยิ่งขึ้น และนั่นคือความงามของวิทยาศาสตร์ มันคือการเดินทางที่ไม่สิ้นสุด การเดินทางของมนุษยชาติที่แสวงหาความรู้เพื่อทำความเข้าใจและสร้างสรรค์โลกที่ดีกว่าเดิม แล้วคุณล่ะ พร้อมที่จะเป็นส่วนหนึ่งของการเดินทางอันยิ่งใหญ่นี้หรือยัง